รอยเม็ดอาร์คโครงสร้างนะครับรับประกันเดิมทุกจุดรถร้านเราไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำครับ วันนี้ผมมีรถยนต์สวยๆเข้าใหม่มาหนึ่งคันครับเจ้านี่เลยครับ Honda ซี อาร์ วี ตัวนี้นะครับปี สองพันสิบแปด นะฮะ สองจุดสี่ อี แอล เจ็ด ที่นั่งนะครับตัวท็อปสุดบอกเลยสภาพสวยสุดๆเลยนะครับเรามาดูด้านหน้ากันเลยครับดูไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับแล้วก็ความใหม่ของโคมไฟครับดูความใสของโคมครับไม่มีเหลืองครับคิ้วโครเมียมพลาสติกต่างๆสภาพถือว่าสวยเลยนะครับเจ้า ซี อาร์ วี ตัวนี้นะครับเขาดีไซน์ออกมาเป็นไง ผมว่านะมันเป็นเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้นะครับเพราะว่าใช้งานในเมืองก็ดีออกนอกเมืองก็ดีนะครับล้อขอบสิบแปดจากโรงงานครับรถคันนี้ครับรถเพิ่งเข้ามาติดยางโตโยมายางใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมหายางปีใหม่ๆสภาพสวยๆใส่ให้สี่เส้นครับได้ยางใหม่ไปเลยนะครับและลืมบอกปีสิบแปดนะครับมันได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะบอกเลยนะครับผ่อนเบาๆครับมาดูภายในกันครับคันนี้ครับภายในสีดำตัดด้วยลายไม้นะครับถ้าเป็นตัวท็อปมันจะเป็นลายไม้สีนี้นะอ่าสภาพสวยดูแผงประตูดิครับหนังต่างๆนี่ผมแค่สปาอย่างเดียวนะยังไม่ทำอะไรเยอะเลยนะครับโอ้โหรถสวยเลยนะครับ รอยเม็ดอาร์คโครงสร้างนะครับรับประกันเดิมทุกจุดรถร้านเราไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำครับมีเก็บสีริ้วรอยที่ภายนอกเท่านั้นครับบางชิ้นนะครับรถใช้งานทั่วๆไปครับน็อตประตูเดิมๆไม่มีถอดไม่มีไขนี่แผ่นเพจครับเดิมๆครับไม่มีการยิงใหม่แปะใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับรถโอนได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับระบบไฟฟ้าต่างๆเบาะทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วกระจกเดิมทุกจุด ด้านหลังครับเป็นไงโหสะอาดนะครับใหม่นะครับตัวนี้ลำโพงนะสี่นะครับเห็นไหม Honda ใส่มาถือว่าจัดเต็มเลยครับป้ายแดงมันล้านกว่าเลยนะเจ็ดที่นั่งนะครับ เบาะแถวสามนะสำหรับเด็กๆแหละนะครับมีไว้แต่ถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้ใช้นะมันสามารถพับแบนราบได้รอยเม็ดอาร์คโครงสร้างประตูนี้เป็นยังไงครับกลมเรียงสวยนะฮะเห็นไหมครับรถคันนี้ครับเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะครับทุกจุดเปิดให้ดูทุกจุดเลยเห็นไหมครับเดิมๆทุกจุดนะครับไม่มีการตัดต่อตัวถังใดๆทั้งสิ้นนะครับล้อแม็กสภาพสวยนะครับอย่างที่บอกเดี๋ยวยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับหาปีใหม่ๆสภาพสวยๆเลยด้านท้ายครับดูดีไซน์ เอกลักษณ์ของ ซี อาร์ วี อยู่แล้วนะครับเป็น SUV ที่แบบมีมาหลาย gen แล้วอันนี้ gen อะไร gen ห้าแล้วครับดูเส้นสายของไฟเขานะครับโคมไฟด้านท้ายถือว่าสภาพดีเช่นกันนะครับคิ้วโครเมียมพลาสติกต่างๆสภาพสวยกล้องถอยหลังมีมาให้จากโรงงานนะครับตัวนี้ตัวท็อปฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่เป็นไงโอ้โห นี่ครับอย่างที่ผมแจ้งครับ เบาะแถวสามนะครับถ้าเราไม่ใช้เราก็พับ แบนราบไปเลยเห็นไหมครับ ดูมันจุของจุสัมภาระเลยครับผมว่านะจุได้นี่น้องๆรถกระบะสี่ประตูนะครับพลาสติกต่างๆนะครับภายในรถนะครับด้านท้ายนะครับเราดูกันนะครับสภาพดีนะครับริ้วรอยรอยขีดข่วนถือว่าแทบไม่มีเลยนะครับถือว่าสวยนะครับน็อตด้านท้ายฝาท้ายเคยชนหนักไหมไม่เคยชนนะครับร่องน้ำต่างๆนะครับรอยเม็ดอาร์คด้านท้ายต่างๆเดิมทุกจุดน็อตก็เดิมนะครับระบบไฟฟ้าฝาท้ายใช้งานได้ปกตินะครับอย่างที่แจ้งเลยนะครับมาดูด้านขวากันครับ ตัวนี้อย่างที่บอกครับตัวท็อปนะ สองจุดสี่ อี แอล ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับขับโคตรดีเลยนะครับฝั่งนี้เป็นยังไงครับสภาพสวยเช่นกันครับแผงประตูลายไม้ต่างๆสภาพดีริ้วรอยน้อยมากๆนะครับรอยเม็ดอาร์คเป็นไงครับโอ้โหนี่ดูประตูที่สามแล้วเดิมสนิทครับรับประกันโครงสร้างไม่ต้องกังวลซื้อรถมือสองซื้อออนไลน์รถจะไม่สวยจะโดนย้อมแมวย้อมหมูหรือเปล่าไม่มีครับรับประกันนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวพับเบาะให้ดู เห็นไหมครับอย่างที่บอก ความอเนกประสงค์นี่พอพับให้เห็นชัดๆเลยเนี่ยจุของได้เยอะมากๆแถวสองก็มีแอร์นะครับช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C มีมาให้หมดแล้วครบนะครับอ่ะมาดูครับ ประตูนี้ฝั่งคนขับระบบไฟฟ้านะครับนี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้นะครับ นี่แผงประตูสภาพสวยกระจกมองข้างซ้ายขวาเทสให้เรียบร้อยแล้วครับ นะฮะ น็อตประตูไม่มีถอดไม่มีไขซอกเดิมทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ดู รอยเป็นอาร์คกลมเรียงสวยเดิมๆทุกจุดไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับ ซอกเป็นไงเดิมสนิทด้านหน้ากันครับไปดูตัวนี้รองรับน้ำมัน อี แปดห้า นะครับเครื่องยนต์ สองพันสี่ ผมว่า สิบสาม สิบสี่ โลลิตรน่าจะได้อยู่นะนะครับ มา สองจุดสี่ เบนซินครับดูแลรักษาง่ายอยู่แล้วครับอะไหล่เพียบนะครับเครื่องยนต์ประหยัดรองรับน้ำมันได้ถึง อี แปดห้า อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ด้านหน้านะครับน็อตฝาหน้าฝาหน้าเดิมๆจากโรงงานสติกเกอร์อยู่ครบนะครับไม่เคยชนนะครับไม่เคยถอดไม่เคยไขซอกแก้มซ้ายขวาเดิมทุกจุด ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ marking สี คิว ซี จากโรงงานยังหลงเหลือให้เห็นอยู่นะครับเครื่องเดิมๆไม่มีน้ำมันเยิ้มครับใช้งานมาแสนกว่าโลนะครับดูเลยเดิมสนิทเลยนะครับภายในเป็นยังไงไปดูกันหน่อยนะครับตัวนี้ เจ้า ซี อาร์ วี Gen ห้า คันนี้ที่เขาให้ออปชั่นมาเนี่ยผมว่านะถือว่า พัฒนามาเยอะเลยนะครับจอมีมาให้จากโรงงานนะครับแล้วก็นี่ ดูใช้งานง่ายมากๆนะครับตำแหน่งเกียร์ตำแหน่งนั่งนะครับตำแหน่งพวงมาลัยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ นี่ทุกอย่างใช้งานได้ครบถ้วนเปิดปุ๊บแอร์เย็นฉ่ำเลยผ้าหลังคานะครับสปาให้เรียบร้อยแล้วเขาสะอาดภายในไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นอับนะครับไม่ต้องกังวลซื้อไปนี่เหมือนได้รถป้ายแดงเลยครับในราคารถมือสองนะครับ เท้าแขนผมหุ้มหนังให้ใหม่นะครับนะฮะนี่กิฟเลยนะครับลายไม้ที่วางแก้ว ทุกอย่าง ใช้งานได้ครบถ้วนนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลครับรับประกันไมล์แท้ประวัติ service ศูนย์ Honda ทุกระยะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า ซีอาร์วี คันนี้เราดูกันมารอบคันแล้วครับสภาพเป็นไงสวยจัดเลยนะครับรถสวยรถเดิมราคาดีครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเบาๆนะครับได้ ซีอาร์วี สองจุดสี่ อี แอล ตัวท็อปคันนี้ปี สิบแปด จัดเงื่อนไขธนาคารได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยดอกเบี้ยถูกมากๆเลยนะครับหากสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ Pro Autocar ครับเราขึ้นเบอร์ไว้ให้ตรงนี้นะแล้วก็ช่องทาง ไลน์ แอด TikTok อะไรต่างๆนะมีทุกช่องทางเลยใจร้อนก็โทรเข้ามานะครับเราบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเรามีรถสไลด์บริการครับรับประกันครับซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวได้รถสวยคุณภาพดีราคาดีไปจากเรานะครับ